สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม zgoldth นะครับ วันนี้มีของเข้ามาใหม่อีกแล้ว มึงก็อัพบ่อยเกิน มันหิวอะเหมือนเกมหิวเงินอะเออ เราจะสุ่มกันขำๆที่สองร้อยกล่องพอนะครับ <laughs> ขำขำหรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ ก็ได้สักชุดสองชุดก็ยังดีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยใครสนใจเติม uc นะครับ ก็ทักมาในหน้าแฟนเพจนะครับ ก็ฝากช่อง zgoldth เอ็กซ์ สอง ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวปีใหม่มีกิจกรรม แจกอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะครับไอ้เหี้ยชุดเก่ายังเนี่ยชุดเก่าชุดเนี้ยยังได้ไม่ครบเลย เนี่ย เนี่ยไอชุดเอียเนี่ยยังแรกไม่ครบเลย มึงมาใหม่อีกแล้วเจริญเกมไปสองร้อยกล่อง เติมสิบ uc กันโอ้โหเกลือเลยว่ะ ไปลุย <coughs> สิบกล่องแรก โอ้โห ของแดงมาที รับก่อน <laughs> ดูจากดูจากซองแล้วน่าจะเกลือนะ น่าจะไม่ได้นะสองร้อยกล่องนะของชิ้นหนึ่งเนี่ย เอาได้ว่ะหมวกมาละ เออ นี่มันได้อย่างงี้ดิ หมวกซ้ำนี่ฮาเลยนะ ได้หมวกแล้วอย่าบอกนะว่าต้องแลกชุดนะชุดจะเท่าไหร่วะ เอ้ยชุดมาแล้วว่ะ เอ้ยได้อยู่ เนี่ย กี่กล่องเนี่ยร้อยกล่องได้สองชุดไอ้เหี้ยโคตรขิงเลยไอ้ได้ครบละ เลิกไหมเลิกไหมเลิกดีกว่ามั้งเนี่ยไปสุ่มชุดอื่นเนี่ยมะเจ็ดร้อยเหรียญนะมาขนาดนี้แล้วก็ต้องไปดิวะไปเพื่อเจ็ดร้อยเหรียญของเราจะโดนเท่าไหร่วะหมวกซ้ำได้อะไรได้อะไรเนี่ยเอาเหี้ยมันไม่แปลงเป็นเหรียญให้ด้วยเหรออย่างแสบอะเกมปืนมาโอ้โหหมวกซ้ำหมวกซ้ำสามใบละสองร้อยกล่องเอาให้มาได้เจ็ดร้อยนะแล้วเพื่อไปแลกชุดโอเคต่อไปจริงๆก็ถ้าเลิกสุ่มมันก็มันก็ไม่เกลือหรอกเออห้าวไงขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ยอีกนิดนึงอ่ะผมไปเติม uc แป๊บนึงแล้วกันเสร็จวันนี้โดนไปเจ็ดพันกว่าบาท ครบยังวะ หกสิบเหรียญ นี่ทำไมมันได้ยากจัง มันได้หมวกแล้วมันมันไม่ยอมแปลงเป็นเหรียญให้อ่ะ เออ สามสิบเหรียญ ขอเยอะๆหน่อยดิ เออ ครบ โอเค แยก <laughs> แลก แลกต่อ ลดไม่ได้กระเป๋าไม่ได้ช่างแม่งแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูชุดกันดีกว่า ไหนดูซิ อ่า เท่อยู่นะ หรือเปล่าวะ ชุดอะไรอะธีมฮาโลวีนปีนี้มันรู้สึกมันห่วยอย่างเลยอะ ไหนอะอันนี้ เอ้ย มีท่าปะไม่มี ชุดโง่ๆอันหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย ผมว่าอันนี้เท่กว่า แล้วกูแลกมันเหี้ยแลกเหรียญ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากเพจเติม uc ด้วยนะครับ ก็วันนี้ หมดแล้วล่ะ เออ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปละ บาย
Came up with it and play, yeah. Came up with it in the vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.